กระทรวงดีอีแถลงมาตรการตรวจสอบซิมการผูกบัญชีธนาคารมุ่งปราบปรามมิจฉาชีพยืนยันไม่กระทบประชาชน วันที่ 28 พฤษภาคม 2567 นายประเสริฐ จันทรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดีอี ร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรประกอบด้วยศาสตราจารย์พิเศษวิสิทธิ์ วิศิษรอด ปลัดกระทรวงดีอี นายเบทางพ่วงทรัพย์ รองปลัดกระทรวงดีอี นายสุทธิศักดิ์ ตันตโยธิน รองเลขาธิการสายงานกิจการโทรคมนาคม คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช.พลตำรวจตรีเอกรักษ์ ลิ้มสังกาศ รองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ปปง.และนายพงศิษฐ์ ชัยฉัตรพสุข ประธานผู้บริหารด้าน Legal Compliance Finance Crime ธนาคารกรุงไทยจำกัด มหาชน ได้ร่วมแถลงข่าวถึงมาตรการตรวจสอบซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือที่ผูกกับบัญชีธนาคารหรือบริการ โมบายแบงกิ้ง นายประเสริฐ จันทรวงทองเปิดเผยว่าการดำเนินมาตรการดังกล่าว เป็นไปตามเป้าหมายการปราบปรามมิจฉาชีพออนไลน์โดยเฉพาะการกวาดล้างซิมการ์ดที่ถูกใช้ในทางทุจริต ซิมม้า ซึ่งกระทรวงดีอีและหน่วยงานพันธมิตรได้ยืนยันว่ามาตรการนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อการใช้งานโมบายแบงกิ้งของประชาชนทั่วไป โดยมีรายละเอียดการดำเนินการดังนี้ 1. การกวาดล้างซิมม้าต้องสงสัย จะมีการปิดกั้นซิมโทรศัพท์มือถือที่เข้าข่ายการกระทำความผิดเดือนละ 15,000 ซิมหรือสัปดาห์ละ 4,000 ซิม 2. การตรวจสอบรายชื่อลงทะเบียนใช้งานหมายเลขโทรศัพท์ที่ผูกกับบัญชี ธนาคารโมบายแบงกิ้งจำนวน 106 ล้านหมายเลข โดยเริ่มกระบวนการตรวจสอบตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคม 2567 และจะใช้เวลาตรวจสอบ 120 วันคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนตุลาคม 2567 ทั้งนี้ประชาชนทั่วไปสามารถตรวจสอบรายชื่อลงทะเบียนซิมของตนเองได้โดยกด 179 เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักแล้วกดโทรออกหากพบว่ารายชื่อไม่ตรงกับโมบายแบงกิ้งสามารถแสดงหลักฐานเพื่อยืนยันตัวตนผ่านศูนย์บริการของเครือข่ายโทรศัพท์มือถือที่ใช้งานอยู่ 3. การยกเว้นกลุ่มประชาชนบางกลุ่มได้แก่ 1. บุคคลในครอบครัว 2. ผู้อนุบาลตามคำสั่งศาล 3. นิติบุคคล 4. อื่นๆ ที่ธนาคารเห็นว่ามีเหตุอันควรในการใช้ชื่อไม่ตรงกันกับบัญชี ซึ่งกลุ่มนี้ธนาคารจะมีการแจ้งเตือนการยืนยันตัวตนผ่านระบบโมบายแบงกิ้งของแต่ละบัญชีเท่านั้น โดยไม่มีการแจ้งเตือนผ่าน SMS ปกติ 4. การกำหนดมาตรการและเงื่อนไขการเปิดบัญชีใหม่ เพื่อป้องกันการนำไปใช้ในการกระทำความผิดโดยเพิ่มกระบวนการพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริง Customer Due Diligence หรือ CDD โดยเฉพาะกลุ่มที่มีความเสี่ยง ซึ่งธนาคารต้องตรวจสอบอย่างเคร่งครัดก่อนอนุมัติเปิดบัญชี นายประเสริฐย้ำว่าประชาชนไม่ต้องกังวล หรือวิตกต่อมาตรการดังกล่าว เนื่องจากกระทรวงดีอี ปปง กสทช สมาคมธนาคารและผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่มีความจริงจังในการดำเนินการนี้ โดยมีเป้าหมายเพื่อปกป้องความปลอดภัยของประชาชน มาตรการนี้จะไม่มีผลกระทบต่อประชาชนอย่างแน่นอน